ปัจจุบันครับสถานการณ์ความมั่นคงก็เปลี่ยนแปลงไปปัญหาภูมิรัฐศาสตร์ของประเทศมหาอำนาจก็เปลี่ยนแปลงไปครับแต่งบประมาณที่จัดสรรให้กับกองทัพบกทัพเรือและทัพอากาศที่ผ่านมาครับเอาแค่ห้าปีย้อนหลังครับ กองทัพบกได้ประมาณสักปีหนึ่งประมาณหนึ่งแสนล้านครับ กองทัพเรือกองทัพอากาศได้พอๆกันประมาณสัก สี่หมื่น ล้าน อัตราส่วนงบประมาณของกองทัพบกกองทัพเรือและกองทัพอากาศคงที่อยู่ในอัตราส่วนสองต่อหนึ่งต่อหนึ่งมาโดยตลอด สะท้อนว่าอะไรฮะ กองทัพใช้วิธีการจัดงบประมาณแบบโควต้าสองหนึ่งหนึ่ง ไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนวิธีการบริหารจัดการให้สอดคล้องกับภัยคุกคามและบริบทความมั่นคงในรูปแบบใหม่เลย ถ้าสัดส่วนงบประมาณยังคงเหมือนเดิมในขณะที่บริบทความมั่นคงของโลกเปลี่ยนแปลงไป แล้วกองทัพ ยังคงปฏิบัติหน้าที่เหมือนเดิม แล้วแล้วประเทศจะดำรงรักษาความมั่นคงเอาไว้ได้อย่างไร งบประมาณแบบนี้จะไม่ให้ประชาชนคิดได้เลยครับว่าเป็นการจัดโควต้างบเพื่อฟาดเงินทอน พอพูดถึงสมุดปกขาวครับท่านประธานครับ สมุดปกขาวคือแผนยุทธศาสตร์การพัฒนากองทัพ ให้มีความพร้อมในการรับมือกับภัยคุกคามและความมั่นคงในรูปแบบใหม่ กองทัพเรือก็มีสมุดปกขาวเป็นของตัวเองกองทัพอากาศก็เพิ่งจัดทำสมุดปกขาวฉบับล่าสุดก็ทำของตัวเองแม้ว่าเป็นสมุดปกขาวที่ละเอียด และน่าชื่นชมที่มีการเปิดเผยต่อสาธารณะก็ตาม กองทัพบก นะฮะก็ร่ำๆว่าเดี๋ยวจะจัดทำร่างสมุดปกขาวเป็นของตัวเองอีกนะครับในห้วงเดือนเมษายนนี้ แต่การจัดทำสมุดปกขาวซึ่งเป็นแผนยุทธศาสตร์ในการพัฒนากองทัพมันควรจะต่างคนต่างทำแบบนี้แหละครับ โดยหลักการแล้วทุกเหล่าทัพควรประชุมหารือร่วมกันแล้วจัดทำเป็นสมุดปกขาวเล่มเดียวกันมันไม่ถูกมันไม่เหมาะสมกว่าแหละครับ แล้วทีนี้ก็จะได้จัดงบประมาณตาม สมุดปกขาวรวมของทุกเหล่าทัพจะได้ยกเลิกระบบงบประมาณแบบโควต้าสองหนึ่งหนึ่งสักที